สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมา วันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจสภาวะหนึ่งในพุทธศาสนาเถรวาทที่เอ่อเรียกว่านิโรธสมาบัติ ลองนึกภาพตามนะครับ สภาวะที่จิตมันดับสนิทลงไปเลย ชั่วคราวนะครับ แต่ร่างกายยังอยู่ได้ เออ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่เอ่อลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ นิโรธสมาบัติเนี่ย ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ คือสภาวะที่การรับรู้หรือที่เรียกว่าสัญญา แล้วก็ความรู้สึกหรือเวทนา รวมถึงการทำงานของจิตทั้งหมดเลยค่ะ กับองค์ประกอบต่างๆ ของจิตหรือเจตสิกเนี่ย มันดับลง คือหยุดทำงานไปเลยชั่วคราวค่ะ จัดเป็นสมาบัติขั้นสูงสุดเลยลำดับที่ เก้า คืออยู่เหนือฌานสมาบัติทั้ง แปด อีกที ต้องบอกว่าอันนี้ไม่เชิงว่าเป็นการบรรลุนิพพานโดยตรงนะคะ แต่เหมือนเป็นเอ่อการพักผ่อนทางจิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดสงบมากๆค่ะ แต่ก็สงวนไว้นะคะสำหรับพระอริยะบุคคลระดับสูงเท่านั้น คือพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ค่ะ
โห จิตดับสนิทไปเลยเหรอครับ เอ่อ แล้วมันต่างจากสมาธิแบบอื่น ๆ ที่เราอาจจะพอคุ้นเคยหรือว่าต่างจากสภาวะหมดสติอย่างคนหลับลึกมาก ๆ หรือโคม่ายังไงบ้างครับ ฟังดูแล้วมันก็ เอ่อ เหนือจริงนิด ๆ เหมือนกันนะ
ค่ะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ อย่างในฌานสมาบัติเนี่ยนะคะ จิตจริง ๆ ยังทำงานอยู่นะ แต่ว่าทำงานแบบจดจ่อแน่วแน่อยู่กับสิ่งเดียวไปเลย
อ๋อ ครับครับจดจ่อมาก
ใช่ค่ะ แต่นิโรธาสมาบัติคือจิตกับองค์ประกอบของจิตทั้งหมด มันหยุดทำงาน หยุดไปเลยจริง ๆ ค่ะ เหมือนเรากดปุ่มปิดชั่วคราวนะคะ
ๆ ปิดไปเลย
ส่วนถ้าจะเทียบกับสภาวะหมดสติอื่นๆนะคะ อย่างการตาย การหลับลึก หรือโคม่า จุดสำคัญเลยคือ นิโรธาสมาบัติเนี่ยเป็นการดับที่ควบคุมได้ คือกำหนดเวลาเข้าออกได้ แล้วก็กลับมาได้ตามกำหนด แล้วสาเหตุที่เข้าได้เนี่ยก็มาจากพลังจิตที่ฝึกมาอย่างดีเยี่ยม ไม่ใช่เพราะร่างกายผิดปกติ ที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ คือ แม้แต่ลมหายใจเนี่ยก็จะหยุดไปก่อนเข้าสภาวะนี้แล้ว ตั้งแต่ตอนอยู่ในฌานที่ สี่
ลมหายใจหยุด
ใช่ค่ะ แต่ร่างกายกลับไม่เน่าเปื่อยนะคะ สามารถคงอยู่ได้เอ่อนานสุดถึง เจ็ด วัน ตามคำอธิบายในคัมภีร์เนี่ย ท่านบอกว่าเพราะยังมีพลังงานพื้นฐานบางอย่างอยู่ค่ะ ที่ค้ำจุนชีวิตไว้กับความอบอุ่นในร่างกาย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่สงบแต่เป็นการปิดระบบชั่วคราวไปเลย ที่ต้องอาศัยพลังจิตที่แบบว่ามหาศาลจริง ๆ อย่างนี้ใครล่ะครับที่จะสามารถเข้าถึงสภาวะที่มันพิเศษสุดๆ แบบนี้ได้
ใช่เลยค่ะ ต้องอาศัยคุณสมบัติสองด้านที่ต้องสมบูรณ์พร้อมจริง ๆ นะคะ ด้านแรกเลยคือเรื่องวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ อันนี้จำกัดเฉพาะพระอนาคามีหรือพระอรหันต์เท่านั้นค่ะ เพราะท่านเป็นผู้ที่จิตคลายจากความยึดมั่นในตัวตน ในสังขารธรรมต่างๆ ได้แบบเด็ดขาดแล้ว ส่วนด้านที่สองคือ ต้องมีกำลังของทั้งสมถะคือสมาธิ และวิปัสสนาคือปัญญาที่แก่กล้ามาก
ทั้งสองอย่างเลย
ๆ ใช่ค่ะ ต้องทั้งสองอย่างหมายความว่า ต้องเชี่ยวชาญสมาบัติทั้ง แปด ขั้น คือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เนี่ย ต้องคล่องแคล่วมากๆ เหมือนมีพลังสมาธิมหาศาลเลยค่ะ ไว้ควบคุมจิต แล้วก็ต้องมีปัญญาที่เห็นแจ้งในความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนหรือไตรลักษณ์เนี่ย อย่างชัดเจน ปรุโปร่ง เพื่อจะใช้ปัญญานั่นแหละค่ะ สลัดคืนหรือว่าปล่อยวางสังขารธรรมได้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมพระอรหันต์บางประเภทที่ท่านบรรลุด้วยปัญญาเป็นหลักเลย แต่ว่าไม่ได้ฝึกสมาธิจนชำนาญในฌานสมาบัติ ที่เรียกว่าสุขวิปัสสกะนะคะ ท่านกลุ่มนี้ก็จะเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้ เพราะเหมือนขาดกำลังสมาธิที่เป็นฐานสำคัญไป
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ ต้องมีทั้งพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ปัญญาที่เห็นแจ้งขั้นสูงควบคู่กันไป แล้วทีนี้ตอนที่อยู่ในสภาวะดับสนิทนั้นจริง ๆ เนี่ยเอ่อประสบการณ์ข้างในมันเป็นยังไงครับ แล้วการกลับมาหรือการออกจากสมาบัติมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ ขณะที่อยู่ในสมาบัติก็คือดับสนิทจริง ๆ นะคะ ไม่มีการรับรู้ ไม่มีความคิด ไม่มีความรู้สึกใด ๆ เกิดขึ้นเลย ลมหายใจก็ดับ ร่างกายก็อย่างที่บอกค่ะ คงอยู่ได้ด้วยพลังงานพื้นฐาน นานสุดก็ เจ็ด วัน ซึ่งอันนี้ก็สัมพันธ์กับพลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสมาบัติด้วยนะคะ
ครับครับ
ส่วนการออกจากสมาบัติเนี่ยก็จะเป็นไปตามเวลาที่ท่านได้ตั้งเจตนาหรืออธิษฐานไว้ก่อนเข้านั่นแหละค่ะ อย่างแม่นยำเลย สิ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆก็คือ จิตแรกที่เกิดขึ้นหลังจากการดับสนิทไปแล้วเนี่ยนะคะ คือผลจิต ซึ่งเป็นจิตระดับอริยะเลย คืออนาคามีผลหรืออรหัตผลแล้วแต่ระดับของผู้เข้า เกิดขึ้นแค่ขณะจิตเดียวเท่านั้นค่ะ โดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์
แค่ขณะเดียว
ค่ะขณะเดียวก่อนแล้วจากนั้นจึงจะเป็นภวังคจิต แล้วก็กลับเข้าสู่กระบวนการรับรู้ตามปกติ มีการกล่าวถึงด้วยนะคะว่าเหมือนจิตได้สัมผัสกับสภาวะของนิพพาน ผ่านประตูที่เรียกว่าวิมุตติสามอย่าง คือความว่าง สุญญตะ ความไร้เครื่องหมาย อนิมิตะ แล้วก็ความไม่ตั้งมั่นในสิ่งใด อัปปนิหิตะ ซึ่งก็สะท้อนสภาวะของจิตที่เพิ่งตื่นจากการดับ แล้วก็ได้สัมผัสกับสภาวะนิพพานนะคะ
โอ้โห การที่จิตดับไปแล้วแล้วกลับมาทำงานได้สมบูรณ์เป๊ะแบบนี้ มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ และมีมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไหมครับ อย่างเช่น ในเชิงสังคมหรือว่าเอ่อมุมมองทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ พอจะมีไหมครับ
มีค่ะ มีประเด็นน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ในแง่ผลกระทบนะคะ นอกจากจะเป็นสุดยอดการพักผ่อนทางจิตแล้วเนี่ย การเข้านิโรธสมาบัติของพระอริยะ ยังถือว่าการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำบุญกับผู้มีคุณธรรมสูงสุดด้วย ก็ได้เกิดเป็นความเชื่อเรื่องอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ของการถวายทานมื้อแรก แก่พระอริยะที่เพิ่งออกจากสมาบัติ ซึ่งเรื่องนี้ก็เอ่อสร้างทั้งศรัทธา แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องการถกเถียง หรือการแอบอ้างได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ เข้าใจได้
ส่วนมุมมองทางวิทยาศาสตร์อย่างประสาทวิทยาเนี่ยก็น่าสนใจค่ะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับคลื่นสมองหรือ อี อี จี ในกลุ่มผู้ที่ปฏิบัติสมาธิขั้นสูงมากๆ พบว่าหลังการออกจากสภาวะที่เชื่อว่าใกล้เคียงสมาบัติเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองที่ชัดเจนเหมือนกัน เช่น คลื่นอัลฟาเนี่ยลดลงอย่างมาก ซึ่งอันนี้มันอาจจะสัมพันธ์กับสภาวะจิตที่ผู้ปฏิบัติรายงานว่ารู้สึกปลอดโปร่งแจ่มใสมากๆ มีความสงบอย่างยิ่งหลังการปฏิบัติ เหมือนกับว่าระบบประสาทมันได้รีบูตนะคะ กลับสู่สภาวะที่มีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุด
ครับ ฟังดูแล้วนิโรธสมาบัตินี้ไม่ใช่แค่การทำสมาธิแบบลึกๆ ธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคือสภาวะที่จิตดับลงอย่างสมบูรณ์ ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนทั้งสมาธิทั้งปัญญาในระดับที่เอ่อสูงสุดจริง ๆ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากที่เชื่อมโยงทั้งหลักธรรมคำสอน ประสบการณ์ทางจิตขั้นสูง แล้วก็อาจจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยให้เราพอจะเข้าใจได้ในบางมิติด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และคำถามที่น่าสนใจที่สภาวะนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ก็คือ การที่จิตสามารถหยุดทำงานชั่วคราว แล้วก็กลับมาทำงานต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของจิตสำนึกของเรากันแน่ หรือว่านี่อาจจะเป็นเครื่องยืนยัน ถึงศักยภาพอันน่าทึ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในตัวมนุษย์ ในการที่จะเข้าถึงแล้วก็ควบคุมสภาวะภายในของตัวเอง ได้อย่างเหนือความคาดหมายมากๆเลยทีเดียวค่ะ